TaweesupRibbon Art สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแบ่งปันวิธีทำโปรยทานดอกมณฑาทิพย์ให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ ลายนี้จะใส่เหรียญที่ด้านหลังค่ะ ริบบิ้นที่ใช้เกสรสีขาวด้านใน เราจะใช้ริบบิ้นเนื้อทรายตาระฆังกลีบรอบนอก เราจะใช้ริบบิ้นกากเพชรใสตรา TW ค่ะ ความยาวเกสรสีขาวเราจะใช้ความยาวที่ 65 เซนติเมตรทั้งหมด 4 เส้น กลีบรอบนอก ความยาว 42 เซนติเมตรทั้งหมด 8 เส้นค่ะ เรามาเริ่มกันที่ฐาน 4 ค่ะ นำเส้นที่ยาวกว่าไว้ด้านบน เส้นที่ 1 เส้นที่ 2 คล้องเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 คล้องเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 สอดผ่านเส้นที่ 1 ล้วงคู่ที่ 3 ขึ้นมาค่ะ ขั้นตอนต่อมาฐาน 8 ค่ะ เส้นที่ 1 พับลงค่ะ เส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 สอดผ่านเส้นที่ 1 ดึงปลายริบบิ้นให้กระชับค่ะ ขั้นตอนที่ 3 ค่ะ นำเส้นที่อยู่ทางด้านหน้าตัวเรา เส้นที่ 1 เส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ทับเส้นที่ 3 เราจะหยิบขึ้นมาทั้งหมด 4 เส้นค่ะ วางเส้นด้านล่างลงค่ะ หยิบเส้นที่ 5 ขึ้นมาทับค่ะ วางเส้นด้านล่างลง หยิบเส้นที่ 6 ขึ้นมาทับค่ะ วางเส้นด้านล่างลง หยิบเส้นที่ 7 ขึ้นมาทับค่ะ วางเส้นด้านล่างลง หยิบเส้นที่ 8 ขึ้นมาทับค่ะ ด้านบนจะมีทั้งหมด 4 เส้นค่ะ เราจะวางเส้นด้านล่างลงค่ะ เส้นต่อมาค่ะ นำเส้นด้านล่างนำปลายมาสอดที่ช่องนี้ค่ะ เส้นต่อมาค่ะ นำเส้นด้านล่างนำปลายมาสอดที่ช่องเดิมให้ปลายมาโผล่ที่ช่องถัดมาค่ะ เส้นสุดท้ายสอดที่ช่องเดิมสอดให้ปลายมาโผล่ที่ช่องถัดมาค่ะ ดึงให้กระชับค่ะ ขั้นตอนต่อมาค่ะเราจะนับข้าม4เส้น 1 2 3 4 เราจะวางที่หน้าเส้นที่4ค่ะ ทำวนซ้ายค่ะเส้นที่2เส้นที่3เส้นที่4เส้นที่5เราจะนำปลายมาสอดที่ช่องนี้ค่ะ เส้นที่6เราจะสอดที่ช่องเดิม สอดให้ปลายมาโผล่ที่ช่องถัดมาค่ะ เส้นที่7สอดที่ช่องเดิม สอดให้ปลายมาโผล่ที่ช่องถัดมาค่ะ เส้นสุดท้าย สอดที่ช่องเดิม สอดให้ปลายมาโผล่ที่ช่องถัดมาค่ะ พลิกกลับด้านค่ะ เราจะสอดผ่าน3เส้นสอดที่ด้านหน้าของเส้นตัวเขาเองค่ะ สอดแบบเดียวกันให้ครบทั้งหมด8เส้นค่ะ สอดครบทั้งหมด8เส้นไล่ดึงให้กระชับค่ะ ขั้นตอนต่อมาเราจะมาทำเกสรด้านในกันค่ะ พับกลับไปด้านหลังให้ได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ พับกลับไปด้านหลังอีก1ครั้ง เราจะข้าม1เส้นเราจะมาสอดที่เส้นถัดมาค่ะ 1 2 3เราจะมาสอดที่เส้นที่3ค่ะ ดึงลงให้กระชับค่ะ กลีบที่2ค่ะ พับกลับไปด้านหลัง พับกลับไปด้านหลังอีก1ครั้ง สอดที่เส้นถัดมาค่ะ ดึงลงให้กระชับค่ะ กลีบที่3ค่ะ เราจะทำวนขวาทำแบบเดียวกันให้ครบทั้งหมด 8 เส้นค่ะ สอดครบทั้งหมด 8 เส้นดึงกลีบลงให้เสมอกันค่ะ พลิกกลับด้านค่ะ สอดผ่าน 3 เส้นสอดที่ด้านหน้าของเส้นตัวเขาเองค่ะ สอดแบบเดียวกันให้ครบทั้งหมด 8 เส้นค่ะ สอดครบทั้งหมด 8 เส้นไล่ดึงให้กระชับค่ะ ตัดปลายส่วนที่เหลือออกเหลือปลายไว้ประมาณนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อมาเราจะมาใส่กลีบรอบนอกค่ะ สอดด้านที่ตัดปลายตรงหันกากเพชรออกด้านนอก สอดแบบเดียวกันให้ครบทั้งหมด 8 เส้นค่ะ สอดครบทั้งหมด 8 เส้นพลิกกลับด้านค่ะ เราจะมาขึ้นกลีบดอกชั้นที่ 1 ค่ะ เราจะเริ่มเส้นที่อยู่ทางด้านหน้าตัวเราค่ะ ยกขึ้นด้านบนพับกลับไปด้านหลังลักษณะแบบนี้ค่ะ นำปลายมาสอดที่เส้นด้านข้าง เราจะสอดไปที่กลีบทางด้านฝั่งซ้ายมือค่ะ ดึงลงให้ชิดกับเกสรค่ะ จะได้กลีบดอกลักษณะแบบนี้ค่ะ เส้นที่เราทำกลีบเมื่อสักครู่เราจะสอดเก็บเลยค่ะ สอดผ่าน 3 เส้นสอดที่ด้านหน้าของเส้นตัวเขาเองค่ะ กลีบที่2ค่ะ ยกขึ้นด้านบนพับกลับไปด้านหลัง นำปลายมาสอดที่กลีบด้านข้าง ดึงลงให้ชิดกับเกสรสีขาวค่ะ พลิกกลับสอดผ่าน3เส้นค่ะ กลีบที่3ค่ะ เราจะทำวนซ้ายทำแบบเดียวกันให้ครบทั้งหมด8กลีบค่ะ สอดครบทั้งหมด 8 กลีบ เราจะมาขึ้นกลีบดอกชั้นที่ 2 กันค่ะ พับกลีบกลับไปด้านหลัง พับให้มุมกลีบตรงกับมุมด้านล่างค่ะ พับกลับไปด้านหลังอีกหนึ่งครั้ง สอดไปที่กลีบด้านข้างค่ะ เราจะสอดไปที่เกสรสีขาวค่ะ จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ ดึงลงให้กระชับชิดกับเกสรค่ะ กลีบที่ 2 ค่ะ เราจะทำวนขวาทำแบบเดียวกันให้ครบทั้งหมด 8 กลีบค่ะ กลีบสุดท้ายค่ะ กลีบชั้นที่3ค่ะ ดึงลงให้กระชับ ยกขึ้นด้านบน หมุนกลีบให้ได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ พับกลับไปด้านหลังอีกหนึ่งครั้ง สอดที่กลีบด้านข้างเราจะสอดที่เดียวกันกับกลีบชั้นที่2ค่ะ ปลายที่เราสอดลงมาจะมาอยู่ที่ด้านใต้ของกลีบด้านข้างค่ะ ดึงกลีบให้ชิดกับกลีบชั้นที่2ค่ะ จะได้กลีบดอกลักษณะแบบนี้ค่ะ กลีบที่2ค่ะ เราจะทำเส้นที่อยู่ทางด้านบนค่ะ หมุนกลีบให้ได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ พับกลับไปด้านหลังอีกหนึ่งครั้ง สอดที่กลีบด้านข้างค่ะ ดึงลงให้กระชับค่ะ กลีบที่3ค่ะ เราจะทำวนขวาทำแบบเดียวกันให้ครบทั้งหมด8กลีบค่ะ กลีบสุดท้ายค่ะ สอดครบทั้งหมด 8 กลีบ ไล่ดึงจัดกลีบให้เสมอกันค่ะ กลีบชั้นที่ 4 ค่ะ ยกขึ้นด้านบน พับกลับมาด้านหน้าให้ได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ สอดไปที่เส้นด้านข้างค่ะ ดึงลงให้กระชับค่ะ จะได้กลีบดอกลักษณะแบบนี้ค่ะ กลีบที่ 2 ค่ะ เราจะทำวนขวาทำแบบเดียวกันให้ครบทั้งหมด 8 กลีบค่ะ กลีบสุดท้ายค่ะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ ยกปลายสอดเก็บ สอดไปที่เส้นด้านข้างค่ะ เราจะสอดแบบเดียวกัน สอดให้ครบทั้งหมด 8 เส้นค่ะ กลีบชั้นที่ 5 ค่ะ พับกลีบให้ได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ เราจะวางกลีบไปที่ด้านหน้าของเส้นด้านข้างค่ะ พับกลับมาด้านหน้าอีกหนึ่งครั้งให้ได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ เราจะข้าม1เส้น เราจะมาสอดที่เส้นถัดมาค่ะ สอดไปที่ด้านหน้าของเส้นนี้ค่ะ ดึงลงไว้ประมาณนี้ค่ะ กลีบที่2ค่ะ พับมาด้านข้าง วางกลีบไปที่ด้านหน้าของเส้นด้านข้างค่ะ พับกลับมาด้านหน้าอีกหนึ่งครั้งให้ได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ ข้าม1เส้น เราจะมาสอดที่เส้นถัดมาค่ะ กลีบที่3ค่ะ เราจะทำวนขวาทำแบบเดียวกันให้ครบทั้งหมด 8 กลีบค่ะ กลีบสุดท้ายเราจะสอดไปที่ด้านในลักษณะแบบนี้ค่ะ สอดครบทั้งหมด 8 กลีบ ไล่ดึงจัดกลีบให้เสมอกันค่ะ กลีบเสมอกันแล้วตัดปลายส่วนที่เหลือตัดห่างจากฐานดอกประมาณ 3 เซนติเมตรค่ะ สอดเก็บฐานดอก สอดขึ้นด้านบน สอดลักษณะแบบนี้ค่ะ สอดแบบเดียวกันให้ครบทั้งหมด 8 เส้นค่ะ เสร็จเรียบร้อยตกแต่งตามชอบค่ะ ของเราใช้ดอกไม้เรซินขนาด 12 มิล ตัวอย่างเราจะไม่ได้ยิงกาวร้อนนะคะ คลิปหน้าจะเป็นโปรยทานรูปแบบไหนก็ฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ